วันนี้หมอ JamesBadminton ก็จะพาไปทัวร์เซินเจิ้นนะฮะ มีโชว์ speed ให้ดูด้วยนะครับ รถไฟความเร็วสูง ไปได้อีก มันยังเร็วได้อีก
เมื่อมาถึงเราก็จะเจอรูปนักกีฬาทีมชาติจีนเลยนะครับ โอ้โหบูธ โหป้ายใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย โอ้ยต้องระวังรถด้วยนะครับ อันนี้ผมก็มากับ partner นะครับ ทักทายหน่อย อีน้องแนทนะฮะ <laughs> โอเค ไม่ว่าจะเป็นชุดหลายๆตัวเลยนะ โอ้ตัวนี้สวยมากนะฮะ ถูกใจเลยสีขาวนี้ โอ้โหเป็นลายมังกรด้วยนั่นเป็นสีทองอันนี้เป็นสีแดงนะฮะ นี่ก็เป็น ลิ้นแดงฟอสเหมือนกันนะครับ <coughs> ตัวนี้นี่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวนนะฮะ ก็คือ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับตัวนี้
ไฟจีนเขาเนี่ยทำออกมาได้สวยจริงๆนะครับ
เท่ๆนะครับเท่ๆพกมางานแข่งด้วยครับรอบนี้ ไปกัน คือแม่งอยู่ที่แม่งดีมาก
ตอนนี้กำลังจะไปไหนนะอ้วน
ตอนนี้เรากำลังจะไป เซินเจิ้น Bay Sports Stadium นะครับ เพื่อไปดูการแข่งขันคิงคัพของตำนานหลินตันนะครับ แบดมินตันวันนี้แข่งที่เซินเจิ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่กวางโจวนะฮะเราจะไปเซินเจิ้น
ไปด้วยอะไร
รถไฟความเร็วสูงนะครับ
ว่า
ทันสมัยมากวิ่งได้ถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทุยไม่รู้
เนื่องจากเรามาทราบตอนหลังนะฮะว่างานแข่งของหลินตันเนี่ยมันจัดที่เซินเจิ้นนะฮะแต่เราดันจองตั๋วมาเที่ยวปีใหม่กันก่อนนะฮะซึ่งเราจองพักที่เมืองกวางโจวนะฮะทีนี้หลังจากจองตั๋วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเลยต้องนั่งรถไฟความเร็วสูงเพื่อที่จะไปเซินเจิ้นกันนะฮะ ซึ่งรถไฟความเร็วสูงเนี่ยมันเร็วมากนะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่แวะเลยเนี่ยสายตรงเลยเนี่ย นั่งไปจากรู้สึกจะเป็นเอ่อกวางโจวเซาท์มั้งนั่งไปที่ลงไปที่เซินเจิ้น
North Railway Station
จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงเองนะฮะ รถไฟเนี่ยมันสามารถทำความเร็วได้ถึง สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
แล้ว
ก็ระหว่างชมไปก็
อีกไม่กี่
เร็วจัดเร็วจัด
นั่งไปก็ชมเมืองไปฮะชมวิวไปก็สวยเหมือนญี่ปุ่นนะฮะ
นาทีจะถึงเซินเจิ้นละ
แป๊บเดียวไม่จะ
นะแล้วก็รถไฟก็เร็วมากฮะ
ข้ามจากกวางโจวมาเซินเจิ้นแล้วเนี่ย
นะ
ตอนนี้วิ่งด้วยความเร็วเกือบสามร้อยนะครับ
ไม่แน่ใจว่าเร็วกว่าชินคันเซ็นหรือเปล่านะฮะ
สองร้อยเก้าสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะตอนนี้
แต่ว่าวิวข้างทางก็สวยมากนะฮะนั่งแป๊บเดียวก็ถึงนะฮะเซินเจิ้นนะฮะ
ก็ขอแนะนำนะครับทริปนี้เนี่ยเราจองผ่าน ทริป ดอท คอม ตลอดเลยนะครับ
ทั้งทริปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการจองตั๋วเครื่องบินนะฮะกับจองตั๋วรถไฟความเร็วสูงนะมันสามารถที่จะจองที่นั่งได้ด้วยนะฮะดีมากๆเลย
นี่ครับตอนนี้เราได้มาถึง เซินเจิ้นแล้วนะครับ เซินเจิ้น Stadium Bay Sport นะฮะ นี่ฮะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากที่นี่ นี่ไม่แน่ใจว่าเขาไปดูการแข่งแบดคิงคัพกันหรือเปล่านะครับ แต่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากแถวนี้ เมื่อมาถึงเราก็จะเจอรูปนักกีฬาทีมชาติจีนเลยนะครับ เฉินยู่เฟยนะครับกับชิยุขีนะฮะ อ่า แต่วันนี้เราจะได้มาดูเฉินยู่เฟยนะครับอาฉีไม่มานะวันนี้ งานเขาก็มีขายบัตรด้วยนะ ขายบัตรเข้าคิงคัพนะฮะ ถ้าใครที่ไม่ได้กดซื้อจองออนไลน์มาก็สามารถที่จะมาซื้อหน้างานได้นะ นี่ก็เป็นบูธนะฮะ โอ้โหบูธ รูปนักกีฬา
ระหว่างทางเข้าไปเราก็สำรวจรอบๆก่อนนะครับ
อันนี้ก็เหมือนจะเป็นแลบ
เหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่าง
ด็อกเตอร์นาเบะ ไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ หรือว่าทดสอบสมรรถภาพทางกายอ๋อน่าจะเป็นแลบของกายภาพหรือทดสอบสมรรถภาพทางกายของนักกีฬานะฮะ ไม่น่าจะใช่แลบตัดรองเท้าอะไรหรอก นะ นี่ฮะ sport rehab นะฮะ อ่าเป็นศูนย์ sport rehab ของนักกีฬานะฮะ อ่า สวยงามนะตรงนั้นก็จะเป็นห้างนะฮะ เป็นห้างขายของแบรนด์เนมนะฮะ
ก็ห้างที่ว่านี้ก็คือห้าง Mixc Shopping Mall นะฮะก็สำหรับใครที่คิดว่าเซินเจิ้นเนี่ยขายแต่ของก๊อปหรือเปล่าวะเออจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะเขาขายของแบรนด์เนมของแท้ก็มีนะฮะ
เซินเจิ้นเบย์สปอร์ตเซ็นเตอร์นะฮะ ก็กว้างมากครับที่นี่ต้องเดินหานะครับนี่ผมกำลังเดินหาอยู่ว่า เขาจัดงานที่ไหนนะครับ อ่าและแล้วเราก็มาถึง หน้างานนะครับโอ้โหป้ายใหญ่เริ่มเทิมเลย โอ้ยต้องระวังรถด้วยนะครับอันนี้ผมก็มากับ partner นะครับ ทักทายหน่อย อีน้องแนทนะฮะ <laughs> โอเค วันนี้เราก็จะไปดูการแข่งขันกันนะครับ ก็คือที่นี่เนี่ยโดยรวมเนี่ยก็ใหญ่มากนะเป็นศูนย์รวมกีฬาหลายชนิดนะฮะไม่ได้มีแต่สนามแบดนะมีสระว่ายน้ำ มีศูนย์อาหารนะฮะ มีน่าจะมีหลายอย่างอ่ะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้างนี่ก็ยังมีโชว์รูมรถด้วยดูดิ เห็นไหม โอ้โหแล้วนี่อะไรครับเนี่ย เป็นโอ้โห หน่วยรักษาความปลอดภัย เข้มงวดมาก โอ้โหงานนี้ หน่วยรักษาความปลอดภัยเพียบ <laughs> โอเค วันนี้ใดๆคือเรามาเชียร์น้องวิวต่อฮะวันที่สองนะครับ เคคอฟฟี่นะฮะ โอ้โห บรรยากาศหน้างานนะฮะ งานเริ่มหกโมงนะฮะอันนี้ผมก็มาถึงก่อนนะนั่ง เอ็ม อาร์ ที มานะ ก็มาถึงก่อนเวลาสักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงนะฮะ อันนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะฮะ โอ้อลังการนะอลังการ คิงครับ สองพันยี่สิบสี่ก็จัดเป็นครั้งแรกนะฮะ กระเป๋าเท่ๆนะครับกระเป๋าเท่ๆพกมางานแข่งด้วยครับรอบนี้ ไปกัน นี้ก็ขึ้นมาบนด้านบนนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีบูธนะฮะ นี่เป็นหลินแดนคลับ Yonex นะฮะ โอ้โห นี่ฮะมีบูธเดี๋ยวผมก็จะทยอยดูไปทีละบูธเนาะ โอ้ เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับงานนี้ นั่นก็น่าจะเป็นทางเข้างานนะ แดนนะฮะก็จะมี Limited Edition ต่างๆนะครับขายนะ ไม่ว่าจะเป็นชุดหลายๆตัวเลยนะ โอ้ตัวนี้สวยมากนะฮะ ถูกใจเลยสีขาวนี่ โอ้โหเป็นลายมังกรด้วยสุดยอดตัวนี้ นี่เหมือนกันนะฮะลายมังกรเหมือนกันแต่เป็นสีดำนะฮะ โอ้สวยสวยสวย อ่านอกจากชุดก็ยังมีไม้นะฮะ อันนี้พวกนี้น่าจะเป็นโค้ชไชน่านะฮะ ก็มีรูปถ่ายเนาะ ไม้แท้โค้ชไชน่านะฮะ อ่าร้อย แซด ก็มีนะฮะ อันนี้แปดแปด เอส Pro นะฮะ แปดแปด D Pro เหลือไม้สุดท้ายนะครับ โอ้เหลือไม้สุดท้ายเดี๋ยวผมขอดูหน่อยสิ สี่ ยู จี ห้า นะฮะ รหัสอะไรเนี่ยของเราจะเป็นเอาเป็นรหัสสี่สองนะฮะ แต่เป็นหนึ่งห้าสี่สองนะ อืม โอเคแล้วก็ยังมีไม้ตัว limited นะฮะหลินแดนนะฮะ ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นหลินแดนฟอร์สนะครับ หายากเช่นกันนะฮะไม้นี้ก็เหลือไม้สุดท้ายแล้วนะฮะ อ่าแล้วก็มีอีกไม้หนึ่ง นี่ก็เป็นสีพิเศษนะฮะ นั่นเป็นสีทองอันนี้เป็นสีแดงนะฮะ นี่ก็เป็น หลินแดนฟอร์สเหมือนกันนะครับ โอเคนี่เป็นสีแดงเนาะ โอเค เป็นตัว limited นะฮะ มีหลายตัวนะฮะที่เหลือเป็นตัวล่างๆนะรูปถ่ายเนาะครับ โอ้โหกระโปรงกระเป๋ารองทงรองเท้านะฮะ อุปกรณ์ถุงเท้า limited ก็มีนะฮะอ่า นี้เนาะแล้วก็มีตู้คี และที่เด็ดที่สุดเลยก็คือ นั่นแทน นี่ฮะ อาร์มอเทคเจ็ดร้อยนะครับ ตัวนี้นี่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด หยวนนะฮะก็คือ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับตัวนี้ อ่าความพิเศษคือหลินแดน สองพันแปด นะครับมีลายเซ็นของหลินแดนด้วยนะฮะ สวยงามมากนะฮะตัวนี้เป็นของสะสมนะฮะมูลค่าสูงมากและนับวันราคาอาจจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับไม้ตัวนี้นะฮะ โอเคแล้วก็ยังมี ตำนานนะครับตำนานโกคิงนะครับหลินแดนเทาฟิก นะครับแล้วก็ลีชงเวยแล้วก็ปีเตอร์เกตนะฮะ อ่ายังมีเสื้อยืดนะฮะ เสื้อยืดใช่เสื้อยืดลายมังกรนะฮะสวยงามนะฮะใส่ออกกำลังกายได้ อ่าครับ แล้วเราก็ได้มาเรียบร้อยครับ Limited Edition ของลินแดนนะครับ ได้มา สามสี่ตัวนะ อันนี้ก็คือ ถ้วยนะฮะ จบครับ ถ้วยครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้ นอกจากถ้วยครับ แล้วก็เงินรางวัลครับ มีขายหมวกขายเสื้อนะฮะ นี่เขามีแบบสกรีนชื่ออะไรอย่างงี้ด้วยนะ เป็นแบบ limited เฉพาะคน แต่ว่าจะต้องเพิ่มไปนะ ประมาณ ยี่สิบห้า หยวนนะ นี่ก็ เอ่อ ขายขนมครับ ขายขนม อ๋อ เป็นขนมที่หลินแดนกินบำรุงนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ถังชงถังเช่านมวัวนะ กินแล้วแข็งแรงนะฮะ มีชีสด้วยนะฮะ เออ แล้วก็นี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะฮะ ของหลินตันนะฮะ อ่า น่าจะเป็นขวดน้ำหรือเปล่าวะ ขวดน้ำเปล่าวะ อืม น่าจะเป็นขวดน้ำ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะฮะ ว่าเขากำลังทำอะไรกันนะฮะ เออ นี่ฮะ แต่ว่าแถวยาวมากเลย มาสคอตประจำงานนะฮะ อ่า ไล่เหมาเนี่ย ไล่เหมา โอเค นี่ก็เป็นกระเป๋าพรีเมียมหรูๆนะ โอเค ก็ส่วนใหญ่บูธจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ภายในงานก็จะเป็นเน้นแบรนด์ของหลินตันเป็นหลักเลยนะฮะ อ่า ยังไม่เห็นบูธวิกเตอร์นะ เดี๋ยวอาจจะลองหาดูก่อนนะ ลีหนิงก็ยังไม่เห็นเลยนะ นี่ก็น่าจะเป็น จุดรับรางวัลนะฮะ อ่า ดูหรูหรามาเห่ามากนะฮะตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ ตอนที่ผมมานี้ยังไม่ได้ประกาศนะฮะ เพราะเป็นวันที่สองนะฮะ อันนี้ส่วนของทางเข้านะฮะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนาะ ก็อันนี้เป็นต้องสแกนกระเป๋าก่อนเข้านะฮะ อ่า ไม่สูบบุหรี่นะ จริงๆมันต้องยึดกล้องด้วยมั้ง ห้ามถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวแสงแฟลชรบกวนนักกีฬาเนาะ มีที่ชาร์จแบตนะ เอาอาหารเข้าไปกินได้นะครับ แล้วก็มี เอ อี ดี available ตลอดนะฮะ ก็เมื่อเราผ่านเกตมาแล้วนะฮะ ด้านในก็จะยังพอมีอาหารขายนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่มีอาหารอะไรขายแล้วเนาะ อืม ถ้าอย่างร้านนี้เนี่ยก็จะมีพวกแซนวงแซนด์วิชขายนะ อ่า อันนี้จะสแกน Alipay ได้นะฮะ แต่อย่าง เค เอฟ ซี เนี่ยผมไม่แน่ใจนะ คือมันเหมือนต้อง เพราะว่าคนซื้อกันเยอะมากนะครับ ต้องสแกนในตัว คิว อาร์ code ตัวนี้ แล้วมันจะต้องไปกรอกข้อมูลแล้วก็ใส่เบอร์มือถือนะ อาจจะต้องมี WeChat ถึงจะสั่งได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ผมไม่ได้สั่งนะครับนะ ผมก็เลยกินพวกแซนด์วิชกับเครื่องดื่มอย่างนี้แทนเนาะ อ่ะ ก็แนะนำให้กินอาหารเข้ามาก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่า คือทางนี้เนี่ยเขาก็ตรวจค่อนข้างเข้มงวดเนาะ เออ พอเข้มงวดปุ๊บเนี่ยมันก็เลยว่า เออ อาหารเนี่ยเขาก็จะแบบตรวจเข้มอ่ะก่อนที่จะเข้างานอะนะ เออ เพราะฉะนั้นก็อยากให้กินกันมาก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องมาลำบากหาอาหาร เพราะว่าในเนี้ยโซนมันกว้างมากนะครับ ที่เซินเจิ้นเบย์เนี่ยนะฮะ มันก็จะหาอาหารยากหน่อย ถ้าเกิดว่าบูธขายก็มีน้อยฮะ นะ มีให้เลือกน้อยมาก แล้วก็บูธกีฬาก็ไม่เจอเลยนะฮะ เจอแต่ของหลินแดนนะฮะ เออ ปีหน้าจะมีอาหารมากขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจนะ เออ แต่ว่าปีนี้เนี่ยมีแค่สองบูธนี้จริงๆนะ โอ้โห คนโล่งเลยวันนี้ นี่ก็โซนนี้ดีมากนะฮะ พอดีได้น้องดนลิศนะฮะเขาช่วยจองที่ให้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะ อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะ วันนี้ก็รอนั่งรอนะฮะรอนักกีฬาลงสนามนะฮะวันนี้มี Exhibition Match ด้วยนะครับ รอติดตามชมเลย ใครที่ยังรอติดตามชมทางบ้านนะฮะก็ไปติดตามที่ช่อง YouTube ได้นะครับ King Cup ของลินแดนนะฮะ
ก็วันที่ผมไปเซินเจิ้นนะฮะเซินเจิ้นก็ไม่ได้หนาวเท่าไหร่นะฮะ อากาศภายนอกเนี่ยก็จะเย็นสบายนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าสมมุติว่าใครจะมางานนี้นะฮะในปีถัดไปนะฮะ คือเขาไม่อนุญาตให้เรานำกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือกล้องถ่ายรูปใหญ่ๆเข้าไปนะฮะ แต่ถ้าเป็นกล้องมือถือเนี่ยเราเข้าไปได้นะ อืม อีกอย่างนึงก็คืออุปกรณ์เซลฟี่นะฮะ ไม้เซลฟี่ทุกอย่างต้องเอาไว้ข้างนอกนะครับ ด่านตรวจเนี่ยเข้มมากนะฮะ ของผมเนี่ยเอาเผลอเอาติดไปสุดท้ายต้องไปฝากไว้ที่ล็อกเกอร์นะฮะ แล้วหากว่าคุณจะใช้ล็อกเกอร์เนี่ย คุณต้องมี WeChat นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเนี่ย ก็จะไม่สามารถไปใช้ล็อกเกอร์ได้นะครับ
โอ้
女士们、先生
กำลังจัด
现在让我们用欢呼声有请运动员入场。
Let's welcome the players.
首先入场的是来自新加坡的莫建佑，以及来自泰国的昆拉乌特。
Low Ki and Kunlavut Vitidsarn from Thailand.
那接下来，我们的神秘嘉宾也即将登场，一个剪影，朋友们，让我们共同关注大屏幕，同样来介绍一下他的战绩。
在场上，他是沉着冷静的国羽一姐；赛场外，他是调皮活泼的可爱女孩。他就是奥运会冠军，三次苏迪曼杯冠军，两次尤图杯冠军，世界羽联。
มาแล้ว
让我们上台，有请
ยัง
陈雨菲。此时此刻，我们的目光同样，请各位回到我们的大屏之上，用一个剪影来介绍一下他的战绩。
他在二零零零、二零零二年。
西亚的天王陶菲克。
โอ้
Ladies and gentlemen, make some noise for Jamaica!
โอ้ King of Batman โอ้ยเสื้อแบบคลาสสิกหมดเลยอะ King of Batman
好了，现场的各位，我们的表演赛也即将开始啊。那么我们的各位表演嘉宾，此刻 you be ready，大家已经准备好，以及昆拉武特。那么我想问你们，想要他们的签名 T 恤吗？好，那接下来首先我们请大家支持陈雨菲的粉丝的声音在哪里？来，请工作人员准备好我们的礼物发射器，先把七。再来点。哦，
โอ้โห
挑一个，这球我听到了。哎，再去反手啊，有小 kiss 啊！好，宇飞现在负责后场。哇，给回去！
好，这个球吊在我们的空中啊，不仅是更加彰显了天王杯的这个色彩，而且我们感受到我们所有人在此刻把关注度放在这枚球上。
อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
哇，也别在这个角度把球救回去。朋友们，现在是你们的欢呼时刻。
อ่าแมตช์ที่สองนี้ก็จะเป็นแมตช์สุดท้ายของวันนี้ที่เราจะได้ดูนะฮะ เพราะว่าเราต้องรีบกลับไปกวางโจวนะครับ ต้องรีบไปขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวตกรถไฟนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ปีหน้าถ้าเกิดใครจะมาดูนะฮะให้จองมาดูที่เซินเจิ้นเลยนะฮะเขาก็ไม่น่าจะเปลี่ยนที่หรอกนะ ไม่งั้นก็จะพลาดแมตช์ดีๆแบบผมเนี่ยฮะ แมตช์ที่สามดูไม่ทันนะครับ แมตช์ที่หลินตันตีกับอีริยองแดนะฮะ น่าดูมากผมเสียดายมากรอบนี้นะ ไม่เป็นไรฮะ ครั้งหน้ายังมีนะครับ ตำนานก็ยังโชว์อยู่เรื่อยๆ แล้วได้ยินว่าครั้งหน้าเนี่ยโมโมตะก็จะมาด้วยนะฮะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแมตช์ที่เขาแข่งกันจริงๆนะฮะ ใครที่ว่ารายการนี้นี้นักกีฬาตีกันเล่นๆนี้ไม่จริงนะฮะ เออตีกันจริงจังมากนะครับ ใส่กันยับนะ บอกเลยแล้วลูกใน speed ลูกในสนามเนี่ยพุ่งมากนะวันสองวันที่ผมไปดูเนี่ย โอ้โหนักกีฬาเวลาเขาตีกันเนี่ย speed ลูกมันสูงมากนะเวลาเขาแข่งกันจริงๆเนี่ยนะ อืมเวลาเราดูในทีวีหรือดูในคอมพิวเตอร์ดูลูกอาจจะเห็นเป็นแบบช้าๆได้นะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ช้าเลยฮะ คือเขาต้องอาศัยความฟิตมากในการเคลื่อนตัวไปแต่ละจุดของคอร์ตนะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยดูของจริงเนี่ยแนะนำให้ซื้อบัตรไปดูของจริงนะฮะเราจะรู้เลยว่าโอ้โห speed ลูกในสนามนี้มันเร็วมากๆนะฮะ
เสียงตบที่โคตรแน่นเลยของจริง
ใส่กันยับอะครับจริงจังกันมากสองค้
โอ
นนี้ เพราะว่าเป็นยุโรปเหมือนกันนะ
ก็ขอเก็บตกเล็กน้อยนะครับ กับภาพสวยๆที่ได้จากกวางโจวกับเซินเจิ้นนะฮะ
โอ้นะไปดูกันคุยกันว่ารถอะไร
微信信号弱。
โอ้โห นี่สิบเอ็ดโมงเพื่อนๆสิบเอ็ดโมง ถ้าไม่จองมานี่ไม่ได้ตีแน่เลย
ดาราท่านหนึ่งนะครับหลินตัน
แต่วันนี้เราไม่ได้มาตีแบดนะครับวันนี้
เนี่ยสวย เดี๋ยวผมจะเอากลับไปด้วยนะ ใครอยากได้นะ
โอเค
ทักมาได้นะ
คนเยอะมาก นี่สิบเอ็ดโมง แล้ววันนี้เป็นวันสิ้นปีสากลด้วยนะ วันนี้ผมมาเนี่ยเป็นวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะ